คณะราชทูตสยามในสมัยพระเจ้าตากสิน ต้องเดินทางไกลนับพันกิโลเมตร ฝ่าพายุกลางทะเล เพื่อไปเฝ้าจักรพรรดิเฉียนหลงแห่งราชวงศ์ชิง แต่กว่าจีนจะยอมรับการเข้าเฝ้า ต้องใช้เวลารอคอยนานถึง สิบเอ็ด ปีเต็ม จากความล้มเหลวจนถูกส่งกลับครั้งแรก สู่การส่งบรรณาการแต่ไม่ได้เข้าเฝ้าในครั้งที่สอง จนกระทั่งครั้งที่สาม สยามจึงได้รับการยอมรับอย่างเป็นทางการ นี่คือเรื่องจริงที่ไม่เคยถูกเล่า เรื่องราวการเดินทางของคณะทูตไทย จากปากแม่น้ำเจ้าพระยาสู่กรุงปักกิ่ง เมื่อราชทูตสยามเยือนจีน สิบเอ็ด ปีแห่งการรอคอย การเดินทางครั้งที่หนึ่ง ต้นปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบสาม คณะทูตชุดแรก ออกจากปากแม่น้ำเจ้าพระยา เดินทางด้วยเรือสำเภาจีน หลายเดือนในทะเลจีนใต้ เต็มไปด้วยพายุโหมกระหน่ำ บางคืนเรือโคลงราวกับจะหักกลางลำ แต่พอรุ่งเช้า ทุกคนก็ต้องตื่นตะลึง ไม่เห็นเมืองท่ากวางตุ้ง อาคารสูงหลายชั้น เรือสำเภานับร้อย และผู้คนที่พูดภาษาที่พวกเขาแทบจะไม่เข้าใจเลย นี่คือโลกใหม่สำหรับคณะทูตจากสยาม แต่ความตื่นตะลึงก็อยู่ได้ไม่นาน เดือนแปด ปีเฉียนหลงที่ สามสิบห้า คณะทูตถูกกักให้อยู่ในอี้กวน หรือโรงแรมหลวงสำหรับต่างชาติ เจ้าหน้าที่จีนหรือที่เรียกว่ากงไฉคุมทุกฝีก้าว จะกิน จะนอน จะออกนอกประตู ต้องผ่านสายตาพวกเขา เสียงลือยังไม่ทันขาด ว่าพระเจ้าตากสินไม่ได้เป็นกษัตริย์โดยชอบธรรม แต่เป็นเพียงขุนศึกที่ตั้งตนขึ้นมา โดยมีสาเหตุมาจากพระญาติของพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ ซึ่งลี้ภัยอยู่ในกัมพูชา ได้ส่งหนังสือไปยังราชสำนักชิง ย้ำว่าพระเจ้าตากไม่ใช่เชื้อสายราชวงศ์เดิมของอยุธยา เพื่อหวังให้จีนไม่ยอมรับ และไม่สนับสนุนอำนาจใหม่แห่งกรุงธนบุรี เดือนเก้าในปีเดียวกัน จึงมีคำสั่งจากปักกิ่งมาถึง ทูตจากสยามที่มาถึงกวางตุ้ง แต่ผู้ที่อ้างเป็นกษัตริย์มิได้ชอบธรรม อย่าให้เข้ามายังเมืองหลวง คณะทูตจึงถูกส่งกลับจากกวางตุ้งทันที นี่คือการเดินทางที่กินเวลาหลายเดือน แต่กลับจบลงด้วยความล้มเหลว การเดินทางครั้งที่สอง แม้ว่าครั้งแรกจะล้มเหลว แต่พระเจ้ากรุงธนบุรีไม่ถอย ห้าปีต่อมา เมื่อแผ่นดินเริ่มมั่นคงจากการศึกพม่า ศึกล้านนา และอำนาจที่แผ่ไปจนถึงเขมร พระองค์จึงตั้งคณะทูตอีกครั้ง เพื่อยืนยันว่า ธนบุรีคืออาณาจักรที่ยืนหยัดได้ เดือนหก ปีเฉียนหลงที่สี่สิบ คณะทูตไทยเดินทางถึงกวางตุ้ง ถูกกักที่อี้กวนเช่นเดิม อาหารจีนรสเลี่ยนมัน กลิ่นชากับขิงอบอวนไปทั้งโรง หลายคนแอบหัวเราะ บางคนทำหน้าเหยเก แต่ในใจก็ยังกังวลว่า คราวนี้จะถูกส่งกลับบ้านอีกหรือไม่ และคำตอบจากจีนก็มาถึงในที่สุด ทูตจากสยามมาถึงกวางตุ้ง ของบรรณาการที่นำมา ให้อยู่ที่มณฑลกวางตุ้ง อย่านำเข้ามายังเมืองหลวง ผลก็คือ ครั้งที่สอง ของถวายถูกส่งต่อไป แต่คณะทูตไทยไม่มีโอกาสเดินทางไปปักกิ่ง แม้จะไม่ถึงกับล้มเหลวเหมือนครั้งแรก แต่มันก็ยังไม่ใช่ความสำเร็จ การเดินทางครั้งที่สาม หลังจากสิบกว่าปีแห่งการศึกสงคราม พระเจ้ากรุงธนบุรีปราบพม่าได้สำเร็จ ขยายอำนาจไปจนถึงล้านนา และสถาปนาอำนาจเหนือตะวันออก ธนบุรีที่แต่เดิมเป็นเพียงเมืองเล็กๆริมแม่น้ำเจ้าพระยา กลายเป็นอาณาจักรที่มีความมั่นคงแล้ว พระองค์มั่นใจว่าครั้งที่สามนี้ สยามสมควรที่จะได้รับการยอมรับ กลางปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบสี่ คณะทูตไทยออกเดินทางอีกครั้ง ฝ่าคลื่นลมหลายเดือนจนถึงกวางตุ้ง และข่าวดีก็มาถึง ครั้งนี้คณะทูตไทยได้รับอนุญาตให้เดินทางต่อสู่ปักกิ่ง การเดินทางจะต้องต่ออีก สองพัน กิโลเมตรเพื่อสู่เมืองหลวง มันไม่ใช่เรื่องง่าย บางช่วงต้องนั่งเรือ บางช่วงนั่งเกวียน บางช่วงเดินเท้า และเมื่อย่างเข้าสู่แดนเหนือ คณะทูตไทยก็พบสิ่งที่ไม่เคยเห็น นั่นคือหิมะ เกล็ดขาวโปรยปลายลงบนหลังคาและถนนเมืองจีน บางคนหยิบขึ้นมาปั้นเล่นเหมือนเด็ก ทั้งหมดได้พบโลกใหม่ที่ไม่เคยคาดคิดว่าจะได้เห็น เมื่อถึงกรุงปักกิ่ง ก็ยิ่งตื่นตาตื่นใจมากขึ้นไปอีก คณะทูตจากมองโกในชุดขนสัตว์หนาหนัก พาม้ามาเป็นบรรณาการ ทูตเกาหลีในชุดฮันบก ถือผ้าไหมม้วนยาว ทูตเวียดนามในชุดคลุมยาว ถือเครื่องเคลือบเขียวมรกต และสยามในชุดแพรพันสีสดใส ถือพานงาช้างและเครื่องทอง ทุกชาติเรียงแถวรอคิวในท้องพระโรงต้องห้าม เพื่อเข้าเฝ้าจักรพรรดิเฉียนหลง เดือนสิบเอ็ด ปีเฉียนหลงที่สี่สิบหก เสียงกลองชัยดังขึ้น คณะทูตไทยก้มกราบเก้าครั้ง เสียงเข่ากระทบพื้นหิน สะท้อนกังวานไปทั่ว เบื้องบนคือพระจักรพรรดิเฉียนหลง ประทับในฉลองพระองค์มังกรสีเหลือง และแล้วบันทึกในชิงสือหลู่ระบุว่า สยามนำงาช้างและเครื่องทองมาถวาย โปรดให้กรมพิธีการประกอบพิธี แต่งตั้งกษัตริย์แห่งสยามเป็นกษัตริย์แห่งสยาม นั่นหมายถึงพระเจ้ากรุงธนบุรีได้รับพระราชทานตราประทับแห่งจักรพรรดิจีน เพื่อยืนยันความชอบธรรมของพระองค์ในสายตาของจักรวรรดิชิง หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมสยามจะต้องง้อจีนมากขนาดนี้ ไม่ให้เข้าเฝ้าก็ไม่ต้องเข้าเฝ้าได้หรือไม่คำตอบก็คือในศตวรรษที่ สิบแปด จีนคือมหาอำนาจสูงสุดของเอเชีย การได้รับการรับรองสถานะจากจักรพรรดิเฉียนหลง ไม่เป็นเพียงแค่เกียรติยศ แต่มันคือความชอบธรรมที่จะยืนยันว่า พระเจ้ากรุงธนบุรีคือกษัตริย์โดยแท้จริง และที่สำคัญมันคือใบเบิกทางให้สยามได้ค้าขายกับโลก ผ่านประตูการค้าจีนที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย การไม่ง้อก็เท่ากับการตัดทั้งศักดิ์ศรีและเส้นเลือดแห่งเศรษฐกิจของบ้านเมือง แต่ที่น่าเสียดาย ประวัติศาสตร์กลับโหดร้าย การยอมรับจากจีนที่สยามรอคอยมานานนับ สิบเอ็ด ปี กลับเกิดขึ้นในปีสุดท้ายของพระชนชีพพระเจ้ากรุงธนบุรี เพราะเพียงปีถัดมา พระองค์เสด็จสวรรคต แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือ ในบันทึกของจีน ชิงสือหลู่เขียนว่าสยาม คือรัฐบรรณาการที่ต้องรอการแต่งตั้ง แต่ในพงศาวดารไทยกลับเรียกสิ่งนี้ว่าการค้าขายแลกเปลี่ยน ในสายตาจีน สยามเป็นแค่หนึ่งในบรรดารัฐบรรณาการ ที่ต้องรอคิวถวายของเหมือนมองโก เกาหลี เวียดนาม แต่ในสายตาชาวสยาม นี่คือการค้าขายกับคู่ค้ารายใหญ่ที่สุด เหตุการณ์เดียวกัน แต่ถูกมองกันคนละแบบ และเรื่องนี้ก็ไม่ได้จบแค่สมัยพระเจ้ากรุงธนบุรี เพราะสยามยังคงทำแบบเดิมต่อเนื่องทั้งในรัชกาลที่หนึ่ง สอง และสาม เรายังคงส่งทูต ส่งบรรณาการไปยังจีนอยู่เสมอ จนกระทั่งถึงรัชกาลที่สี่ โลกได้เปลี่ยนไปแล้ว อังกฤษ ฝรั่งเศส และอเมริกา เดินเรือเข้ามาถึงเจ้าพระยา และเจรจาโดยตรงกับสยามในฐานะรัฐต่อรัฐ แต่ในสายตาจีน สยามยังเป็นเพียงแขกบรรณาการที่ต้องรอคิวถวายของ นี่เองอาจจะเป็นจุดที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงสังเกตความแตกต่าง ว่าฝั่งตะวันตกมองเราเป็นคู่เจรจา แต่จีนยังมองเราเป็นเพียงเมืองขึ้น พระองค์จึงตัดสินใจยกเลิกการส่งบรรณาการสู่จีนอย่างสิ้นเชิง และหันมาใช้ระบบรัฐต่อรัฐ ผ่านการเจรจาและลงนามในสนธิสัญญาสมัยใหม่แทนตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ขอบคุณที่ติดตามรับฟังจนจบนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ให้ช่องบันจี้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ